พันห้าพันล้านนะพี่น้อง
โอ้ยประท้วงอีกแล้ว
จะให้ลดต่ำกว่าปีที่แล้วอ่ะ
เหตุประท้วงอีกแล้ว
ใช่หรือเปล่านะครับ
โอ้ยตาย
ปีนี้นะครับที่ที่เขาให้มาแล้ว
มีแต่ประท้วง
สามจุดแปดบวกหมื่นห้าพี่น้องเอาไหม
โอ
ดัง้ๆเอาไหม ถ้าไม่เอานะครับพี่น้อง
ขอชมขอชมขอชม
รอฟังแถลงการจากท่านประธานนะครับว่าเราจะเดินไปยังไงนะครับ
เดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชมสักครู่ เดี๋ยวผมพาชมพาชม
พี่น้องการดูนะครับที่ลงรถมาแล้วนะครับอย่าเพิ่งเข้ามานะครับ เราจะใช้เวลา เรื่องทำไว้
โอ้ยเกิดเหตุการณ์อะไรเนาะจะพาไปชม
เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ฟังแถลงการประธานก่อนนะครับ พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ รวมถึงนะพี่น้องที่อยู่โรง เอ็ม อี ซี หรือว่าโรงไฟฟ้าหรือว่าโรงสามก็แล้วแต่ก็สามารถจะมาฟังได้นะครับครึ่งชั่วโมงนะครับวิ่งไปทันอยู่แล้วครับใกล้ๆแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับโซเชียลมีบอกเพื่อนบอกฝูงนะครับมาฟังแถลงการประธานนะครับว่าเราจะเดินไปอย่างไรนะครับ
อืม
ในเมื่อสถานการณ์มันไม่ปกติแล้วนะพี่น้อง วันนี้นะครับสหภาพเรานะครับ มีมตินะครับยื่น นะครับเดี๋ยวรอฟังประธานแล้วกันนะครับว่าประธานจะนำพาเราไปอย่างไรนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube เราเจอกันอีกแล้วกับสหภาพแรงงาน
เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง เตรียมนะครับเตรียมนะครับเตรียมกำปั้นไว้นะครับเพื่อจะต่อสู้นะครับ กับทุนข้ามชาตินะพี่น้อง อยากไปอ่านในรายกลุ่มนะผมไม่ไม่ไม่กลัวนะครับว่าเขา
เรามาเจอกันกับสหภาพแรงงานอีกรอบ
ไม่อ่านนะครับ
อันนี้เป็นโรงงานของ
ยังไงมันก็มีเทคนิคอยู่แล้วอยู่แล้วนะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องนะครับสิ่งที่ผมพูดไปนะครับมันไม่ใช่อ่ามันไม่ไม่ใช่ความผิดแล้วก็ไม่ใช่ เรื่องจริงไม่ใช่มันเป็นเรื่องจริงนะครับขอประทานอภัยมันเป็นเรื่องจริงนะครับที่เราจะสื่อออกไปให้กับพี่น้องฟังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พี่น้องจงรวมใจให้เป็นหนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วต่อสู้ไปด้วยกันนะครับ ถ้าหากพี่พี่น้องนะครับไม่สู้ในปีนี้นะครับ
ถามได้ไหมพี่ ขอถามได้ไหมเกิดเหตุการณ์อะไรอะผมเห็นสองครั้งแล้ว
ปีต่อๆไปพี่น้องไม่มีโอกาสได้สู้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วปีนี้นะครับ
อ๋อ เขามา ไฮไฮปาร์คปลาใสของสหภาพเขาแจ้ง
ต้องปักธงให้มั่นเลยว่าเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ
เรื่อง
ด้วยสองกำมือเรานี่แหละนะ
เจรจา
เรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ใช่
แล้วก็
อ๋อผมเห็นผมขี่รถผ่านผมเห็นสองรอบแล้ว
อีกหนึ่งประธานแล้วก็คณะกรรมการชุด
แต่ไม่ใช่วันเดียวนะ
ที่สามสิบหกนี้นะครับ
เห็น
แล้ววิ่งสองวันนี่แหละ
เราก่อตั้งมาสี่สิบสี่ปีแล้วนะพี่น้อง ปีหน้านะ ปีหน้านี่จะมี การเฉลิมฉลอง
เป็นการขาดทุน
นะครับครบรอบสี่สิบห้าปีหรือไม่
กำไรเหรอหรือว่าไง
ก็อยู่ที่การเจรจาครั้งนี้แล้วก็อยู่ที่การให้ความร่วมมือของพี่น้องในครั้งนี้
อ๋อเราเจรจาปกติตามปกตินะเจรจา
อืม
ด้วยนะครับพี่น้อง
สวัสดิการปลายปีพวกนี้
พี่น้อง
แต่ที่
โบนัส
สมาชิกเรานะครับ
อย่างที่ที่พี่เข้ามากันนี่ก็คือว่ามาทำงานอยู่ใช่ไหม
มันลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ
ใช่แล้วมาฟัง
อ๋อ
ตอนนี้ร่วม สามพัน คนนะครับ
เพราะผม ผมเคย
เมื่อก่อนมีนะครับยุคพีคสุดๆร่วมสี่พันห้าร้อยนะพี่น้อง
ผมเคยเห็นผมเคยเห็นมาสองรอบแล้วไงผมขี่รถผ่านเวลานี้แหละ
ตอนนี้มันลดถอยลงไปเรื่อยๆนะ
เออ
เรียกพนักงานเข้าไงเดี๋ยวพนักงานก็ไป
ครับแล้วก็ บริษัทก็นำ
อ๋อ
ก็ดูแลเรื่อง
รับ เอสศูนย์เข้ามาแล้วก็
ก็เป็นการเรียกร้องสิทธิธรรมดา
ลด ทอน พี ศูนย์ลงไปนะครับ
อ๋อโอเคครับ
เราเจรจา
พี ศูนย์สามารถเป็นสมาชิกเราได้แต่ตัวนี้เหลือไม่ถึงสี่ร้อย
ประเด็น เจรจากัน
คนแล้วนะพี่น้อง ส่วน เอส ศูนย์ เนี่ยนะครับระดับเป็นพันนะครับ
มันก็ไปแรงงานแล้ว อันนี้บริษัทอะไรนะพี่
จะเห็นได้ว่านะครับอนาคตข้างหน้า
ของมิตซู ของมิตซูใช่ไหม
รุ่นพี่ๆนะครับ
เพราะอ๋อ
เกษียณออกไปแล้วก็ early ออกไปนะครับมันจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่รับฟังขอให้เชื่อ ในการทำดำเนินการของประธานในการขับเคลื่อนของประธานนะครับแล้วก็คณะกรรมการชุดเรานะครับ เราจะได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะโยนไมค์ให้กับ รองประธานนะครับเอกเอกพลอุปทัศน์นะครับ
โอ้แบต แบตผมก็จะหมดพี่น้อง
ต่อไปเลยนะครับ
คงจะรับฟัง ข่าวสารไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนพ้อง กันที่เคารพรักท่านครับสวัสดีครับ
นะครับ
พี่น้องครับ ด้านซ้ายมือของผมครับขยับเข้ามาครับด้านขวามือขยับเข้ามาใกล้ๆครับพี่น้อง วันนี้ เรามาไกลพอสมควรครับพี่น้อง
มิตซูบิชิมอเตอร์
อย่าให้แพ้กะเช้าอย่าให้แพ้พี่น้องกะเช้าครับพี่น้องกะเช้า
ประเทศไทย เกิดเหตุการณ์อะไร
เต็มลาน เต็มไปถึงตู้เอทีเอ็ม ยาวไปถึงป้ายสีน้ำเงินข้างในเต็มหมดครับพี่น้อง วันนี้ห้าโมงชัดเจนแล้วว่าพี่น้องกะเช้าเราให้ความร่วมมือเต็มที่ เราเดินมาด้วยกันค่อนข้างไกลครับพี่น้อง แต่ก่อนที่ผมจะสื่อสารกับพี่น้อง ผมขอความอนุเคราะห์พี่น้องแบบนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ เราจะไปเจอกันที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรี พี่น้องครับ เราต้องการถ้วยโฟมจานโฟม หรือว่าถ้วยพลาสติกจานพลาสติก หรือเป็นช้อนพลาสติก ส้อมพลาสติกนะครับเพื่อไปให้พี่น้องกินตอนเราไปคุยกันตอนเย็น ดังนั้นพี่น้องท่านใดที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้เช้าออกกะไปแล้วแปดโมงเก้าโมงกรรมการเราไปตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงนะครับ สักคนละถุงสองถุงไปมอบให้พวกเราตอนเย็นพวกเราไปกินด้วยกันไปสนุกสนานด้วยกันและไปฟังข่าวดีพวกเราพร้อมกันครับพี่น้องได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ได้ไม่ได้ครับ นะฮะร่วมแรงร่วมใจกันครับ หนึ่งเดียวรวมใจรวมใจเป็นหนึ่งพี่น้อง คนละเล็กคนละน้อยคนละไม้ครับคนละมือครับพี่น้องถ้าเรามีความเข้มแข็งถ้าเรามีความแข็งแกร่งผมเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งใดๆก็มา เมื่อไรเราไปไม่ได้ครับพี่น้อง เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ตอนนี้ ผมอยากจะให้ได้ยินไปถึงข้างในโรงงาน วันนี้อย่างที่กรรมการแจ้งไปแล้วกล้องท่านก็ติดใหม่หน้าตาผมเห็นชัดเสียงผมชัดเจน แต่พี่น้องครับไม่ต้องกังวล เพราะว่าสิ่งที่เรามาพูดคุยกับพี่น้องไม่ใช่ความผิดเรามาเสนอข้อเท็จจริงให้กับพี่น้องล้วนๆในเวทีเจรจาที่มันเดินไม่ได้แล้วครับพี่น้อง เลยมาสื่อสารให้พี่น้องที่เป็นเจ้าขององค์กรทุกคนได้รับทราบไปพร้อมกันแล้วเราจะเดินเคียงบ่าเคียงไหลไปด้วยกันใช่ไม่ใช่พี่น้อง เราจะเดินเคียงบ่าเคียงไหลกอดคอโอบไหลไปด้วยกันเพราะว่าเป้าหมายของเรามันยังไม่ไกลแล้วครับพี่น้อง ถามใจพี่น้องดูหน่อยว่าคำว่า สามจุดแปด เดือนบวก หมื่นห้าพัน พี่น้องรับได้ไหมครับพี่น้อง รับได้ไหมครับพี่น้อง ดังๆไปกันไหนได้ไม่ได้พี่น้อง มันรับไม่ได้หรอกครับพี่ๆผู้บริหาร
อ๋อ
สิ่งที่เราสื่อมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
อ๋อผมพอจะจับใจความได้แล้ว
เราเจรจาอย่างเป็นทางการในบริษัทห้าครั้ง
อาจจะเป็นเหตุการณ์ของการ
และคุยกันไม่จบ
ปลดพนักงาน
ไปคุยกันที่สวัสดิการคุ้มครองแรงงาน
ของ มิตซูบิชิมอเตอร์ ที่เป็นข่าว
วันที่สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ
แต่นี่น่าจะ
เราก็หมายมั่นปั้นมือและมั่นใจว่าพี่น้องจะให้เราเยอะขนาดนี้
ข้อเสนอไม่ ไม่ลงตัว เหมือนกับพนักงานเขาไม่ไม่ไม่รับข้อเสนอ
เราคิดว่ามันจะจบ แต่มันแข็งมันแข็งมันแข็งมันโด่งมันโด่งมันโด่ง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาลงให้ถามนี่ทำงานจนหอยถลอกแล้วบอกสามสิบแปดเดือนรับไม่ได้พี่น้อง ใช่ไหม ดังนั้น เดี๋ยวก่อนที่ท่านประธานจะสื่อสารให้เราฟัง ผมอยากให้พวกเรา มีความมั่นใจว่าสิ่งที่พวกเราเดินมานี่ครับพี่น้อง มันถูกทางแล้วเราเดินมาถูกทางและเราเดินมาอย่างถูกต้องมาตามหลักตามเกณฑ์ทุกอย่าง ยอดการผลิตได้ตามเป้าหมาย ยอดผลกำไรเพิ่มขึ้น เก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ พนักงานลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ คำถามในใจตัวเล็กๆตัวน้อยๆมันจะควรได้เยอะกว่าเดิมใช่ไม่ใช่พี่น้อง มันต้องได้เยอะกว่าเดิมใช่ไม่ใช่ และผมให้ทุกคนเชื่อเลยว่าพวกผมและพวกเราทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้และพี่น้องกาเช้าจะไปนำมาให้มันได้เยอะกว่าเดิมได้ไม่ได้พี่น้อง เราต้องให้ได้เยอะกว่าเดิมใช่ไม่ใช่ นี่คือจุดมุ่งหมายของพวกเรา ดังนั้น พี่ๆจะอุ้มคนกลุ่มหนึ่ง แล้วหันไปเหยียบหัวคนกลุ่มใหญ่ แล้วหันไปถุยน้ำลายใส่หัวคนกลุ่มใหญ่ว่ามึงอย่าแหยมหน้าขึ้นมานะมึงแค่พนักงานตัวเล็กๆผมอยากจะบอกให้ผู้บริหารได้ทราบ ว่าถ้าคุณไม่มีพนักงานตัวเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ยอดการผลิตจะไม่ได้ตามเป้าคุณภาพจะไม่ได้ตามเป้าหมายใช่ไม่ใช่พี่น้อง สิ่งที่พวกเราทำเราเอาทำด้วยหัวใจเราทำด้วยสองมือของพวกเรา และเราเชื่อว่าเมื่อเราทำได้ดีเต็มที่แล้วเมื่อเราทำผลผลิตอย่างเต็มที่มันก็ควรจะได้รับค่าตอบแทนอย่างสมน้ำสมเนื้อในสิ่งที่เราเสียเหงื่อขูดรีดเหงื่อตัวเองไปใช่ไม่ใช่พี่น้อง
ผมว่าจะข้ามไปถ่ายเกาะกลาง
เราเนี่ยสามารถทำได้เต็มที่ผมบอกผู้บริหารประจำพี่น้องเชื่อไหม
ผมคงไม่ไปละ
ว่าสิ่งที่พวกผมทำได้ พี่น้องครับสิ่งที่พวกผมทำได้คือพี่เอายอดการผลิตมาเท่าไหร่ พวกผมจะผลิตรถอย่างเต็มที่ไปบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนพนักงานผลิตรถอย่างเต็มที่และมีคุณภาพสูงสุด นี่คือสิ่งที่หนึ่งสิ่งที่สองสิ่งที่ผมจะช่วยพี่ทำได้คือเรื่องความปลอดภัยในการทำงาน สิ่งนี้เราเน้นย้ำและเป็นนโยบายของบริษัทซึ่งเราสอดรับแน่นอนครับพี่น้อง เมื่อพวกเราทำได้อย่างเต็มที่และทำให้ผลประกอบการมันเพิ่มขึ้น มันก็ควรได้รับค่าตอบแทนที่มันสมควรจะได้รับใช่ไม่ใช่พี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราต้องได้ และไม่ต้องกังวลพวกผมสิบสี่คนถือธงนำพี่น้องแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ขอเพียงพี่น้องเดินไปด้วยกันกับผมเดินไปด้วยกันกับพวกผมให้ถึงเป้าหมายร่วมกัน และพวกเราจะประสบความสำเร็จร่วมกันครับพี่น้อง พี่น้องครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับประธานในดวงใจของพวกเรา ง้อหมูทะลวงฟันของพวกเราท่านประธานวัชรวงศ์ศิริวัฒน์ครับพี่น้องปรบมือดังๆ
นะครับ ก็ก่อนอื่นขอบคุณพี่น้องนะครับ พี่น้องการดึกนะครับที่ที่มาฟังแถลงการพี่น้องครับผมขออนุญาตชี้แจงขั้นตอนรายละเอียดนะครับ หลังจากที่เรายื่นเรียกร้องไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เจรจากันมาเรื่อย ผลการเจรจาไม่มีความคืบหน้า ไม่มีความชัดเจน ต้องบอกว่า <coughs> ประเด็นสำคัญเกิดจากคนญี่ปุ่นล้วนๆนะครับ เกิดจากคนญี่ปุ่นล้วนๆเลย พี่ๆผู้บริหารคนไทยช่วยเราทุกอย่างผลักดันทุกอย่าง แต่ญี่ปุ่นเซโนอย่างเดียวเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเมื่อเช้านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เวลา สิบโมงสิบนาฬิกาสหภาพแรงงานรถยนต์มิตซูบิชิแห่งประเทศไทย
สาวสวยสาวสวย
จึงร่วมกันกับผู้บริหารนะครับ ในการร่วมกันยุติการเจรจา เราไม่ได้ยุติฝ่ายเดียวนะนะครับ มันเป็นความชอบธรรมว่ามันเดินไม่ได้แล้ว
สาวสวยสาวสวย
ผู้บริหารก็ดันไม่ได้แล้ว มันสุดทางแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยร่วมกันยุติการเจรจา ดังนั้นแล้วขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปครับพี่น้องเพื่อเกิดข้อพิพาทแรงงานนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาขยายความให้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้า
ฝ่ายยื่นเรียกร้องคือเรานะครับต้องทำหนังสือถึงพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานนะครับเราทำมาเรียบร้อยแล้ว
มิตซูบิชิมอเตอร์ ผมก็พอจะจับใจความได้คร่าวๆว่าเกิดจากเหตุการณ์อะไร
แล้วก็พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานนัด ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป พี่น้องครับเรามีเวลาแค่สี่วัน อังคารพุธพฤหัสศุกร์นี้เท่านั้น สี่วันนี้เท่านั้นเมื่อเช้าเอาเมื่อเย็นผมพูดกับการดึกไปแล้วผมขอพี่น้องแค่สี่วันเท่านั้น
อ๋อเป็นการต่อสู้ของสิทธิแรงงาน
ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายก่อนไปถึงกระบวนการนัดหยุด
ก็มีข่าวมาสักพักแล้วว่า
มัน เลย
ทางมิตซูบิชิมอเตอร์
เราเป็นโรงงานผลิตรถยนต์
ได้ประกาศ ปลดพนักงาน
เราเป็นคาแบร์อันดับหนึ่งของ
แต่น่าจะเป็นการ
จังหวัดชลบุรี นะครับแต่โบนัสที่ให้เรามา
จ่ายค่าชดเชย
ขึ้นที่ให้เรามา
ไม่เป็นธรรมก็เลยต้องออกมาเรียกร้อง
แค่โรงงานผลิตผ้าอนามัยด้วยซ้ำไป
ตอนนี้เราอยู่หน้าบริษัท
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมขอพี่น้องแค่สี่วัน
มิตซูบิชิมอเตอร์
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
เดี๋ยวผมมาตามข่าวให้นะพี่น้องนะ
นอน ใช้ชีวิตกับพวกผมอยู่ที่สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัด
ผม แบตหมดละ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ศรีราชาได้ไม่ได้พี่น้อง พี่น้องครับเช้านะครับผมบอกพี่ที่